โปรแกรมจิตสมาธิก่อนนอน ล้างพลังงานลบ คืนสมดุล ให้คุณคิดถึงความรักที่มีอยู่ในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นรักครอบครัว รักเพื่อน รักเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน รักสิ่งของ รักทุกๆสิ่งบนโลกใบนี้ เห็นความรักนั้นเป็นแสงสีที่คุณชอบ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ดีมาก คิดถึงพลังงานแห่งความรักนั้นไว้ คิดถึงแสงสีแห่งความรักนั้นไว้ และค่อยๆเห็นแสงสีนั้น เคลื่อนไปที่ดวงตาของเรา ทะลุไปที่จมูกของเรา รู้สึกถึงพลังงานความรัก รู้สึกถึงความรักที่มีต่อชีวิต รู้สึกถึงสิ่งดีๆในชีวิตที่เราต้องการ หัวใจเรากำลังเต้นอยู่ แน่นอน เรามีโอกาสสร้างสิ่งดีๆในชีวิตมากมาย เห็นแสงสีแห่งความรัก ทะลุไปที่ปากของคุณ ทะลุไปที่หูของคุณ และค่อยๆเคลื่อนตัวรอบศีรษะของคุณ ดีมาก และหลังจากนั้น เห็นแสงสีที่คุณชอบ ทะลุไปที่กล่องเสียงของคุณ เส้นเสียงของคุณ ทะลุลงมาที่ปอด และค่อยๆเคลื่อนที่ไปที่หัวใจ คุณเห็นแสงสีนั้นเต็มร่างกายตรงจุดที่อยู่ในปอด หัวใจ และบริเวณทรวงอก ดีมาก ผ่อนคลายตัวเอง ผ่อนคลายตัวเองด้วยความรัก อยู่กับความรักนั้น เอาความวิตกกังวลออกไป อยู่กับความรักนั้น อยู่กับความดีงามนั้น ที่ที่เป็นแสงสว่างแห่งชีวิต ก็คือความรักความดีงาม รู้สึกผ่อนคลาย จากอกจนถึงบริเวณหน้าท้องของคุณ และแสงสีนั้นเคลื่อนไปที่บริเวณรอบเอวของคุณ รู้สึกผ่อนคลาย เบาสบาย ผ่อนคลายความตึงเครียดทั้งหมด ด้วยความรัก ความเมตตา และเห็นแสงสีนั้นเคลื่อนลงไปที่น่องของคุณ Yes เยี่ยมมาก แสงสีนั้นเคลื่อนไปที่เท้าของคุณ สุดยอดมาก รู้สึกถึงความผ่อนคลาย เบาสบาย รู้สึกร่างกายคุณเบาไปหมด ขณะนี้ความเครียดและความกังวลทั้งหมด ได้ไหลผ่านออกไปจากร่างกาย แต่มีแสงแห่งความรักมาแทนที่ เห็นแสงสีนั้นเต็มไปในร่างกาย เคลื่อนไปที่แขนของคุณ ไปที่ก้นของคุณ ไปที่เท้าของคุณ ไปรอบร่างกายคุณ ไปรอบลำตัวของคุณ ไปรอบอวัยวะของคุณทั้งหมด ใช่แล้ว คุณรู้สึกผ่อนคลาย คุณรู้สึกปล่อยวาง ปล่อยวางพลังงานทั้งหมดที่เป็นพลังงานลบ คุณปล่อยวางความวิตก เยี่ยมมาก ค่อยๆเห็นตัวเองมีพลังแห่งความรักเต็มร่างกาย ปลดปล่อยความเครียดออกไป ปล่อยมันออกไป กับความเบาสบาย ในค่ำคืนนี้ และพร้อมอนุญาตให้ตัวเอง เปิดรับเสียงนี้ ฉันยินดีต้อนรับพลังงานบวกเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันวางใจในพลังแห่งความรักและความดีงาม ฉันขอขอบคุณความรักที่ฉันมีในชีวิต ฉันขอขอบคุณการมีชีวิตอยู่ของฉันในวันนี้ ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพลังแห่งความรักของฉัน ชีวิตฉันเต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆ ฉันเต็มใจปลดปล่อยความขัดสนเงินทองออกไป ฉันเต็มใจปลดปล่อยปัญหาความสัมพันธ์ออกไป ฉันเต็มใจปลดปล่อยคนไม่ดีออกจากชีวิต ฉันเต็มใจปลดปล่อยคำพูดลบๆออกจากชีวิต ฉันเต็มใจปลดปล่อยคำดูถูกออกจากชีวิต ฉันเต็มใจปลดปล่อยความกังวลออกจากชีวิต ฉันเต็มใจมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันพร้อมเริ่มต้นใหม่ ด้วยจิตใจที่สดใหม่ และสดชื่น สดใส ฉันพร้อมให้จักรวาลดูแลฉันเป็นอย่างดี ฉันยินดีต้อนรับ ความรัก ความสัมพันธ์ที่ดี ความมั่งคั่งร่ำรวยที่ดี และความสุขในชีวิตของฉัน ฉันคู่ควรกับสิ่งดีในชีวิต ฉันคู่ควรกับความรักดีๆ ฉันคู่ควรกับเงินมากมายมหาศาล ฉันคู่ควรกับโอกาสดีๆในชีวิต ฉันได้รับการสนับสนุนจากจักรวาล ฉันเต็มใจปลดปล่อยพลังงานด้านลบออกไป และพร้อมอนุญาตแทนที่ด้วยความรักและความดีงาม พลังความรักของฉันในตอนนี้เต็มเปี่ยมไปทั้งร่างกายและจิตใจ พลังความรักเปลี่ยนชีวิตของฉันให้สดใสและเบิกบาน ฉันให้อภัยตัวเอง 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 ฉันให้อภัยผู้อื่น ฉันให้อภัยผู้อื่น ฉันเต็มใจให้อภัยผู้อื่น ฉันยินดีให้อภัยผู้อื่น และฉันยินดีให้อภัยตัวเอง ฉันชื่นชมตัวเองที่กล้าหาญ ในการให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันปลดปล่อยอารมณ์ความกังวลของฉัน ไปกับลมหายใจ เมื่อฉันหายใจออก ฉันกำลังปล่อยความกังวล ฉันอนุญาตให้จักรวาล ดูแลตัวฉันเองด้วยความรัก ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความบริสุทธิ์ ฉันไม่ต่อต้านบทเรียนที่ฉันกำลังได้เรียนรู้ ฉันไม่ต่อต้านเรื่องราวที่จักรวาลส่งมาให้ ฉันเต็มใจเรียนรู้ และอนุญาตให้ตัวเองพัฒนาตัวเองต่อไป ฉันชื่นชมตัวเองในด้านดี ฉันชื่นชมตัวเองที่กล้าหาญ ฉันเต็มใจอยู่ในความท้าทายแห่งชีวิต ฉันมีความกระตือรือร้นและมีสติอย่างที่สุด ฉันเป็นสิ่งสวยงามแห่งจักรวาล ฉันเป็นผู้ควบคุมชะตาชีวิตของตัวฉันเอง ฉันมีคุณค่าในตัวเอง ฉันเป็นคนที่กล้าหาญ ฉันไม่มีความกลัวอีกต่อไป ไม่มีความกลัวหลงเหลืออยู่ในร่างกายอีกต่อไป ไม่มีความสงสัยอยู่ในร่างกายอีกต่อไป ไม่มีความรู้สึกผิดในร่างกายอีกต่อไป จากนี้ มีแต่พลังงานแห่งความรัก เต็มเปี่ยมไปในร่างกายนี้ ทุกๆเซลล์ทุกๆอวัยวะ มีแต่ความรัก ความดีงาม ฉันเต็มใจที่จะปลดปล่อยความกังวลออกไป ฉันเต็มใจ ที่จะปลดปล่อยความเครียดออกไป ฉันเต็มใจ ที่จะปลดปล่อยความน้อยใจออกไป ฉันเต็มใจ ที่จะปลดปล่อยความขัดสนเงินทองออกไป ฉันเต็มใจที่จะปลดปล่อยความสัมพันธ์ยอดแย่ออกไป ฉันเต็มใจจะปลดปล่อย คนที่ไม่ดีกับฉัน คนที่คิดร้ายกับฉันออกไป ฉันเต็มใจ ปลดปล่อยความไม่เชื่อใจออกไป ฉันเต็มใจ ปลดปล่อยความเศร้าออกไป ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันยอมรับและรักตัวเองมากขึ้นอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันควบคุมชะตาชีวิตของฉัน ฉันให้อภัยตัวเองอย่างที่สุด ฉันรักตัวเองอย่างที่สุด ฉันให้อภัยคนอื่น ฉันยินดีให้อภัยคนอื่น และไม่เก็บเรื่องของคนอื่นมาเป็นสัมภาระในอารมณ์ของฉัน ฉันให้อภัยคนอื่น และเต็มใจปลดปล่อยความน้อยใจ เสียใจ กังวลใจออกไป ฉันยินดีปลดปล่อยความวิตกกังวลออกไป และเลือกให้จักรวาลดูแลตัวฉันเองด้วยความรัก ความสุข ความสงบ ชีวิตฉันหลังจากนี้มีแต่ความสวยงามและเป็นระเบียบจากจักรวาล ขอบคุณความกล้าหาญของฉัน ขอบคุณการมีอยู่ของชีวิตฉัน ขอบคุณการมีอยู่ของพลังแห่งความรัก ขอบคุณสำหรับพลังแห่งความรักที่ฉันมี ขอบคุณ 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 ฉันยินดีละทิ้งความกลัวทั้งหมด ฉันยินดีละทิ้งความสงสัยทั้งหมด ฉันยินดีละทิ้งความเศร้าทั้งหมด ฉันยินดีละทิ้งความน้อยอกน้อยใจทั้งหมด ฉันยินดีละทิ้งความรู้สึกผิด ฉันยินดีละทิ้งสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิต ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ตัวเองอยู่ในคลื่นพลังงานบวกเท่านั้น ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆในชีวิต ฉันยินดีให้อภัยตัวเอง ฉันยินดีให้อภัยผู้อื่น และฉันรักตัวเองมากพอ ฉันขอศิโรราบให้กับอารมณ์เก่าๆ และฉันยอมรับในอารมณ์ใหม่ ที่เป็นอารมณ์แห่งความสุข ความสงบ ความดีงาม ความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีสมดุลที่สงบสุขแห่งชีวิต ฉันมีพลังงานแห่งความสุขเต็มเปี่ยมไปทั้งชีวิต จากนี้ไป ฉันไม่ต่อต้านบทเรียนที่จักรวาลส่งมาให้อีกต่อไป ฉันอยู่เหนือเกมแห่งชีวิต ฉันเป็นผู้ควบคุมชะตาของชีวิต ฉันคู่ควรกับสิ่งดีในชีวิต ฉันยินดีต้อนรับความมั่งคั่งสู่ชีวิตของฉัน ฉันยินดีต้อนรับสุขภาพดีกับตัวฉัน ฉันยินดีต้อนรับเงินมหาศาลเข้ามาสู่บัญชีฉัน ฉันยินดีต้อนรับคนดีๆ ความรักดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตฉัน ฉันเป็นคนที่มีความสามารถ ฉันจึงคู่ควรแล้วกับความสำเร็จ การเงินที่ดีงาม ความรักที่ดีงาม ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพลังแห่งความรัก ฉันเต็มไปด้วยความรัก ความรู้สึกดีๆ ฉันรักตัวเอง ฉันให้อภัยผู้อื่น ฉันให้อภัยผู้อื่น ฉันเต็มใจให้อภัยผู้อื่น ฉันยินดีให้อภัยผู้อื่น และฉันยินดีให้อภัยตัวเอง ฉันชื่นชมตัวเองที่กล้าหาญ ในการให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ฉันปลดปล่อยอารมณ์ความกังวลของฉัน ไปกับลมหายใจ เมื่อฉันหายใจออก ฉันกำลังปล่อยความกังวล ฉันอนุญาตให้จักรวาล ดูแลตัวฉันเองด้วยความรัก ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความบริสุทธิ์ ฉันไม่ต่อต้านบทเรียนที่ฉันกำลังได้เรียนรู้ ฉันไม่ต่อต้านเรื่องราวที่จักรวาลส่งมาให้ ฉันเต็มใจเรียนรู้ และอนุญาตให้ตัวเองพัฒนาตัวเองต่อไป ฉันชื่นชมตัวเองในด้านดี ฉันชื่นชมตัวเองที่กล้าหาญ ฉันเต็มใจอยู่ในความท้าทายแห่งชีวิต ฉันมีความกระตือรือร้นและมีสติอย่างที่สุด ฉันเป็นสิ่งสวยงามแห่งจักรวาล ฉันเป็นผู้ควบคุมชะตาชีวิตของตัวฉันเอง ฉันมีคุณค่าในตัวเอง ฉันเป็นคนที่กล้าหาญ ฉันไม่มีความกลัวอีกต่อไป ไม่มีความกลัวหลงเหลืออยู่ในร่างกายอีกต่อไป ไม่มีความสงสัยอยู่ในร่างกายอีกต่อไป ไม่มีความรู้สึกผิดในร่างกายอีกต่อไป จากนี้ มีแต่พลังงานแห่งความรัก เต็มเปี่ยมไปในร่างกายนี้ ทุกๆเซลล์ทุกๆอวัยวะ มีแต่ความรัก ความดีงาม ฉันเต็มใจที่จะปลดปล่อยความกังวลออกไป ฉันเต็มใจ ที่จะปลดปล่อยความเครียดออกไป ฉันเต็มใจ ที่จะปลดปล่อยความน้อยใจออกไป ฉันเต็มใจ ที่จะปลดปล่อยความขัดสนเงินทองออกไป ฉันเต็มใจที่จะปลดปล่อยความสัมพันธ์ยอดแย่ออกไป ฉันเต็มใจจะปลดปล่อย คนที่ไม่ดีกับฉัน คนที่คิดร้ายกับฉันออกไป ฉันเต็มใจ ปลดปล่อยความไม่เชื่อใจออกไป ฉันเต็มใจ ปลดปล่อยความเศร้าออกไป ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันยอมรับและรักตัวเองมากขึ้นอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันควบคุมชะตาชีวิตของฉัน ฉันให้อภัยตัวเองอย่างที่สุด ฉันรักตัวเองอย่างที่สุด ฉันให้อภัยคนอื่น ฉันยินดีให้อภัยคนอื่น และไม่เก็บเรื่องของคนอื่นมาเป็นสัมภาระในอารมณ์ของฉัน ฉันให้อภัยคนอื่น และเต็มใจปลดปล่อยความน้อยใจ เสียใจ กังวลใจออกไป ฉันยินดีปลดปล่อยความวิตกกังวลออกไป และเลือกให้จักรวาลดูแลตัวฉันเองด้วยความรัก ความสุข ความสงบ ชีวิตฉันหลังจากนี้มีแต่ความสวยงามและเป็นระเบียบจากจักรวาล ขอบคุณความกล้าหาญของฉัน ขอบคุณการมีอยู่ของชีวิตฉัน ขอบคุณการมีอยู่ของพลังแห่งความรัก ขอบคุณสำหรับพลังแห่งความรักที่ฉันมี ขอบคุณ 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 ฉันยินดีละทิ้งความกลัวทั้งหมด ฉันยินดีละทิ้งความสงสัยทั้งหมด ฉันยินดีละทิ้งความเศร้าทั้งหมด ฉันยินดีละทิ้งความน้อยอกน้อยใจทั้งหมด ฉันยินดีละทิ้งความรู้สึกผิด ฉันยินดีละทิ้งสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิต ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ตัวเองอยู่ในคลื่นพลังงานบวกเท่านั้น ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆในชีวิต ฉันยินดีให้อภัยตัวเอง ฉันยินดีให้อภัยผู้อื่น และฉันรักตัวเองมากพอ ฉันขอศิโรราบให้กับอารมณ์เก่าๆ และฉันยอมรับในอารมณ์ใหม่ ที่เป็นอารมณ์แห่งความสุข ความสงบ ความดีงาม ความมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีสมดุลที่สงบสุขแห่งชีวิต ฉันมีพลังงานแห่งความสุขเต็มเปี่ยมไปทั้งชีวิต จากนี้ไป ฉันไม่ต่อต้านบทเรียนที่จักรวาลส่งมาให้อีกต่อไป ฉันอยู่เหนือเกมแห่งชีวิต ฉันเป็นผู้ควบคุมชะตาของชีวิต ฉันคู่ควรกับสิ่งดีในชีวิต ฉันยินดีต้อนรับความมั่งคั่งสู่ชีวิตของฉัน ฉันยินดีต้อนรับสุขภาพดีกับตัวฉัน ฉันยินดีต้อนรับเงินมหาศาลเข้ามาสู่บัญชีฉัน ฉันยินดีต้อนรับคนดีๆ ความรักดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตฉัน ฉันเป็นคนที่มีความสามารถ ฉันจึงคู่ควรแล้วกับความสำเร็จ การเงินที่ดีงาม ความรักที่ดีงาม ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับพลังแห่งความรัก ฉันเต็มไปด้วยความรัก ความรู้สึกดีๆ ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันศรัทธาในความสามารถของฉัน ฉันศรัทธาชีวิตของฉัน ฉันศรัทธาจักรวาลนี้ที่ให้ความรักความดีงามกับฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักพ่อ ฉันรักแม่ ฉันรักลูก ฉันรักเพื่อน ฉันรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ฉันมีจิตใจเมตตา ฉันคู่ควรแล้วกับความดีงามทั้งหมด จักรวาลส่งความรักให้กับฉันมากมาย ความรักบนโลกใบนี้ดูแลฉันเป็นอย่างดี จากวันนี้ ฉันได้ปลดปล่อยพลังงานลบออกจากร่างกาย ฉันได้ปลดปล่อยความเครียดออกจากร่างกาย ฉันได้ปลดปล่อยความกังวลออกจากร่างกาย จากวันนี้เป็นต้นไป ฉันคืนสู่สมดุลแห่งชีวิต ฉันสงบสุขกับตัวฉัน ฉันสงบสุขกับอารมณ์ของฉัน ฉันสงบสุขกับเรื่องราวของฉัน ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ตัวเองเปิดรับสิ่งดีๆนับจากนี้ เพราะฉันรักตัวเองมากพอ ฉันศรัทธาตัวเองมากพอ ฉันมีชีวิตที่มีสมดุล ฉันมีความสุขที่สุด ฉันมีพลังงานที่มีความสุข และฉันเป็นคนที่มีพลังงานแห่งความรัก ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความรักที่ยอดเยี่ยม ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งเหลือเฟือ และมีแต่โชคดีโอกาสดีๆเข้ามานับจากนี้ ฉันเปิดรับ ฉันเปิดรับ ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขความสำเร็จและร่ำรวยนับจากนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณ